สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่วิชาภาษาไทยนะคะ กับคุณครูภารดียงหนู ภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้คุณครูจะพาเราไปเรียนเรื่องคำควบกล้ำ คำควบกล้ำคืออะไรนะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ในสไลด์ต่อไปเลยค่ะ ความหมายของคำควบกล้ำ คำควบกล้ำคือพยัญชนะต้นสองตัวผสมสระเดียวกัน เวลาอ่านออกเสียงกล้ำเป็นพยางค์เดียวกัน เสียงวรรณยุกต์ของพยางค์นั้นจะผันเป็นไปตามเสียงพยัญชนะตัวหน้า มาดูประเภทกันนะคะ คำควบกล้ำคุณครูจะแบ่งให้นักเรียนเป็น2ประเภทก็คือ 1. คำควบกล้ำแท้และ 2. คำควบกล้ำไม่แท้ คำควบกล้ำแท้ คำควบกล้ำแท้คุณครูจะมีวิธีการท่องจำอยู่ว่า ก่อนค่ำไปพบเตีย บวกด้วยรอเรือลอลิงวอแหวน คำควบกล้ำแท้นะคะ จะมีพยัญชนะบวกด้วย3ตัวนี้ เท่านั้น มีรอเรือลอลิงวอแหวน มาดูคำควบกล้ำบวกด้วยรอเรือกันนะคะ คำควบกล้ำบวกด้วยรอเรือก็จะมีกรอ ขอรอ พอรอ ตรอ ปรอ และพรอ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างคำกันเลยค่ะ ตัวอย่างคำควบกล้ำแท้ เช่น เต่ากระ มะกรูด ปลากราย กราบพระ ครีบปลา หอยแครง พริกไทย เครื่องบิน แปรงฟัน เสือโคร่ง ต่อไปคำควบกล้ำที่ควบด้วยลอลิง คำที่ควบด้วยลอลิงมีตัวอะไรบ้าง กลอ ขอลอ พอลอ ปลอ พลอ ตัวอย่างคำนะคะ ของกลาง เป่าขลุ่ย กล่องนม เปลวไฟ ลำคลอง ปลีกล้วย พลอย แปลงผัก เกล็ดปลา ตีกลอง ตัวสุดท้ายวอแหวน คำควบกล้ำแท้ที่ควบด้วยวอแหวนมีกว ขว และคว มาดูตัวอย่างคำกันเลยค่ะ ตัวอย่างคำ เช่น แตงกวา ไม้แขวนเสื้อ ขวาน ควันไฟ กวาง นอนคว่ำ ไขว่ห้าง สูงกว่า ควาย ไม้กวาด ต่อไปมาดูลักษณะที่สองก็คือคำควบกล้ำไม่แท้ คำควบกล้ำไม่แท้คือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว แต่อ่านออกเสียงเฉพาะพยัญชนะต้นตัวแรก หรืออ่านออกเสียงเป็นตัวซอโซ่ แบ่งออกเป็นสองลักษณะดังนี้ค่ะ 1. พยัญชนะตัวหน้าเป็นทอทหาร พยัญชนะตัวหลังเป็นรอเรือ เราจะออกเสียงทอรอเป็นเสียงซอ คุณครูมีหลักจำดังนี้ค่ะ วิธีท่องจำทอรอออกเสียงซอ ทรวดทรงซาบซามทราย ทรุดโทรมหมายนกอินทรี มัทรีอินทรีมี เสิดนนทรีพุทราเพลา ทรวงไทรซับแทรกวัด โสมนัสฉะเชิงเทรา ตัวทอรอเหล่านี้เราออกสำเนียงเป็นเสียงซอ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนลองฝึกท่องจำดูนะ ต่อไป พยัญชนะหรือคำควบกล้ำไม่แท้ ลักษณะที่สอง พยัญชนะต้นตัวหน้าจะเป็นจอจาน ซอโซ่ ศอศาลา สอเสือ พยัญชนะต้นตัวหลังจะเป็นรอเรือ เราจะอ่านออกเสียงเฉพาะตัวหน้า เราจะไม่ออกเสียงรอเรือนะคะ
วิธีการท่องจำสี่ตัวนี้นะคะ จอจาน ซอโซ่ ศอศาลา สอเสือ เราจะท่องจำว่า ความจริงไซร้สร้างเศรษฐี นี่คือหลักการท่องจำคำอักษรควบกล้ำไม่แท้ ซึ่งจะมีสองลักษณะ จำให้ดีนะ จะมีลักษณะที่หนึ่งก็คือ ทอรอออกเสียงซอ และลักษณะที่สอง จอจาน ซอโซ่ ศอศาลา และสอเสือ ซึ่งเราจะจำสั้นๆ ว่า ความจริงไซร้สร้างเศรษฐีค่ะ หมั่นทบทวนบ่อยๆ นะคะ ถ้าไม่เข้าใจนักเรียนย้อนกลับไปฟังอีกหนึ่งรอบนะ สู้ๆ ค่ะ